มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดีใจด้วยนะคะ กลุ่มเดียวได้เงินรวดเดียว แปดพัน บาท วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้า ว่าโครงการเราชนะจะประกาศผล การทบทวนสิทธิสำหรับประชาชน กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ที่ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ และได้แสดงความประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ระหว่างวันที่ หก มีนาคมถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ เป็นต้นไป ทางเว็บไซต์เราชนะหรือว่า call center ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน สำหรับผู้ผ่านการคัดกรองคุณสมบัตินะคะ จะได้รับการโอนวงเงินสิทธิ์ครั้งแรกจำนวน แปดพัน บาท ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะได้รับการโอนวงเงินสิทธิ์ที่รัฐบาลสนับสนุนเพิ่มเติมอีกจำนวน หนึ่งพัน บาท ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมจำนวนทั้งสิ้น เก้าพัน บาทนะคะ ทั้งนี้สามารถใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบอเนกประสงค์ สมาร์ทการ์ด ได้ที่ผู้ประกอบการร้านค้าหรือว่าผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นอกจากนี้สำหรับประชาชน กลุ่มที่แสดงความประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์ โดยได้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากร ภายในเวลาที่กำหนด รวมถึงกรณีที่ผลการทบทวนสิทธิ์ในกรณีอื่น ที่อาจจะคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริง สามารถตรวจสอบ ผลการทบทวนสิทธิ์ใหม่อีกครั้ง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม หรือว่า call center ของธนาคารกรุงไทย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สอง ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ